สวัสดีค่ะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ธาตุลมนะคะ บางครั้งจินตนาการมากเกินไป ลมเพลมพัดฝันเพ้อเจ้อนะคะ บางครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลมเพลมพัด แต่ แต่นะคะ ลมพัดไปในทิศทางที่ดีได้นะ เช่น คุณวิ่งนักกีฬานักวิ่งนักแข่งบอลสเก็ตต่างๆ อะไรที่ความเร็ว คือ action ลงลงมือทำนะคะ ไม่ใช่มโนอย่างเดียว เพราะว่าถ้าลมมันใช้ความคิดแนวคิดนะคะ ลมลมแรงแรงฝันลมลงแรงแรงแต่ถ้าคุณไม่ action นะคะ มันก็จบเหมือนกัน คนเกิดวัน วันอังคารนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นผู้นำได้แต่อยู่นิ่งไม่ได้นะคะ บางครั้งทำนู่นทำนี่ ถ้าเป็นไปได้เป็น coaching นะคะ นัก coaching นะคะ นักบริหารใหญ่ๆโตๆใช้คำพูดละข้อนะคะ มีไฟมีฝันเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ คนเกิดวันนะคะ อังคารนะคะ คู่ควรที่จะนะคะ อะไรที่เร็วๆแข่งขันต่างๆนะคะ ไม่ว่าแข่งขันอะไรก็ตามธุรกิจต่างๆนะคะ เป็นเลิศ แล้วนะคะ ถ้าคุณนะคะได้ทำบุญนะคะ ถวายพัดลมค่ะ ถวายพัดลมโบสถ์ศาลาวัดนะคะ หรือว่านะคะ ทำเกี่ยวกับระฆังก็ได้ค่ะ ระฆังนะคะ เสียงดังก้องคังวานนี่เองค่ะ คนเกิดวันอังคารบางครั้งแข็งนอกนุ่มในตรงไปตรงมานะคะ บางครั้งข้อจะมีว่างนะคะ ยอมหักไม่ยอมงอ เพราะคือดื้อพอสมควรนะคะ ดื้อพอสมควร ไม่ยอมไกลเหมือนกันนะคะ ตรงไปตรงมาบางครั้งเราตรงไปตรงมา มันข้อคนอื่นมันรับไม่ได้ พอรับไม่ได้เขาก็จะฝืนทันทีนะคะ โอเคไหม คนเกิดวันนะคะ วันอังคาร ถือว่าดีค่ะ ถ้าคุณ action ลงมือทำไม่ใช่มโนอย่างเดียว มันจะทำให้ชีวิตของคนเกิดวันอังคารเนี่ย work ได้นะคะ ควรระวังนิดหนึ่งนะ ควรระวังแผลเป็นนะคะ เลือดตกยางออกได้ง่าย หรือว่าจะมีแผลเป็นตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งนี้นะ แผลเป็นได้ง่าย มีแผลเป็นและรักษายากนะคะ คนเกิดวันอังคาร แล้วก็ระวังกรดไหลย้อนและข้อความดันนิดหนึ่งนะคะ ดันไปข้างหน้า อย่าดันถอยหลังนะ